นางยี่หวา แต่งงานอยู่กินกับนายเพชรมานาน6 เดือน แต่ว่าช่วงเวลา6 เดือนที่ผ่านมานั้นช่างเป็นเวลาที่นางยี่หวาอึดอัดและกดดันเหลือเกิน แม้ว่าสามีและพ่อแม่ของเขาจะรักใคร่นางเป็นอย่างดี แต่ว่า พี่สาวทั้งสองคนของสามีไม่ได้เป็นอย่างนั้น พี่สาวของนายเพชรนั้นหาได้มีความรักใคร่เอ็นดูน้องสะใภ้ของตัวแม้แต่น้อย ตั้งแต่นางยี่หวาแต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ไม่มีวันไหนเลย ที่นางจะไม่ถูกพี่สาวทั้งสองคนของนายเพชรต่อว่าหรือกลั่นแกล้งให้เจ็บช้ำน้ำใจ โดยเฉพาะพี่สาวคนโต นางมีอคติต่อตัวของคนเป็นน้องสะใภ้ยิ่งกว่าอะไร ไม่ว่าน้องสะใภ้จะทำอะไร อย่างไรก็ไม่เคยถูกใจนางเลยสักอย่าง คอยแต่จ้องด่าจ้องว่านางยี่หวาอยู่ร่ำไป ในทุกๆเช้าที่นางยี่หวาตื่นขึ้นมาทำกับข้าว หรือไม่ก็ปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือน พี่สาวคนโตก็จะลุกมาประชดประชันด่าว่าคนเป็นน้องสะใภ้โดยที่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น นางยี่หวาเป็นคนซื่อๆตรงๆ ก็ตอบไปว่า พี่หญิง บางอย่างข้าก็อยากทำให้มันเสียงเบา แต่มันก็ไม่ได้ อย่างเช่นจานชามตกพวกนี้ ข้าก็หาได้ตั้งใจทำให้มันตกไม่ เพราะเจ้ามาสะเพร่าอย่างไรล่ะ นางยี่หวาก็ไม่รู้จะตอบโต้อย่างไรต่อไปอีก เพราะว่าพี่สาวคนโตนั้นยิ่งถูกตอบโต้นางก็ยิ่งหาเรื่องด่าไม่รู้จักจบสิ้นสักที เหมือนกับว่านางต้องการที่จะกำจัดน้องสะใภ้ให้พ้นไปจากบ้านอย่างไรอย่างนั้น ในบ่ายคล้อยของวันหนึ่ง แม่ผัวได้ขอให้ลูกสะใภ้ช่วยหาผมงอกให้ เพราะว่ารู้สึกคันศีรษะมาหลายวันแล้ว แม้จะสระผมแต่ความคันก็ไม่หายไป ลูกสะใภ้ก็ตอบรับก่อนที่จะใช้มือของตนไสหาผมสีขาวที่อยู่บนศีรษะของแม่ผัวอย่างชำนาญ ทว่า ในขณะนั้นพี่สาวคนโตและคนรองก็เดินขึ้นเรือนมา ครั้นเห็นว่านางยี่หวากำลังใช้มือจับผมของผู้เป็นแม่ ทั้งสองคนก็เดินเข้ามาหา ก่อนที่พี่สาวคนโตจะพูดกับนางยี่หวา พร้อมกับมองอย่างไม่พอใจว่า ลูกสะใภ้บ้านนี้ดีจังเลยนะ กล้าเล่นแม้กระทั่งหัวของแม่ผัว พี่หญิงใหญ่ พี่กำลังเข้าใจข้าผิดอยู่นะ ข้าแค่เพียงหา นางยี่หวาก็ตอบกลับอย่างนั้น แต่น่าเสียดายที่เธอไม่สามารถพูดให้จบได้ ด้วยเพราะว่าพี่สาวทั้งสองคนนั้นชักสีหน้าใส่นาง ก่อนที่นางจะเดินไปนั่งและคุยกันอยู่สองคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ หรือจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง พี่สาวคนโตและพี่สาวคนรองก็ต่างพากันพูดแซะต่อว่าน้องสะใภ้อยู่เสมอ จนบางครั้งผู้เป็นแม่ก็ห้ามปรามว่าเพลาๆลงหน่อยก็ได้ ไม่ถูกใจก็ค่อยๆบอกค่อยๆเตือนกันไป ฝ่ายพ่อแม่ของสามีก็พยายามพูดปลอบใจลูกสะใภ้อยู่ตลอดว่าอย่าได้เก็บคำพูดที่ไร้สาระของพี่สาวทั้งสองมาคิดให้เสียความรู้สึกเลย ถึงอย่างไรพ่อและแม่ก็เห็นอยู่แล้วว่านางยี่หวาเป็นลูกสะใภ้ที่ดีมากแค่ไหน ลูกสะใภ้บางบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ยังทำได้ไม่ดีเท่านางยี่หวาเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็เถอะ การที่ถูกปฏิบัติตัวใส่โดยขาดการคิดและเต็มไปด้วยความอคติ มันก็ทำให้นางอดที่จะรู้สึกแย่ไม่ได้อยู่ดี ต่อให้พยายามที่จะไม่คิด แต่พอถูกกระทำเช่นนั้นอีกครั้ง ใครเล่าจะทนยิ้มอยู่ได้ นางเอ้ย หากว่าไม่สบายใจ ก็ชวนเจ้าเพชรกลับไปเยี่ยมทางบ้านสัก 2-3 วันก่อนก็ได้นะลูก ครั้นได้ยินแม่สามีพูดออกมาเช่นนั้นนางก็ยิ้มออกมา พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณพวกท่านที่เมตตาและเห็นใจตัวของนางที่เป็นลูกสะใภ้ นางยี่หวาจึงนำเรื่องไปพูดกับนายเพชรว่านางขอกลับไปพักใจซะหน่อย ถ้าหากว่ารู้สึกดีแล้วนางจะกลับมา แต่ว่านายเพชรกลับบอกว่า ถ้าหากอยากจะพักก็พักที่นี่ก็ได้ เพราะถึงอย่างไรก็เป็นบ้านของนางเหมือนกัน ซึ่งการที่นายเพชรพูดออกมาเช่นนั้นมันก็ทำให้นางยี่หวารู้สึกว่านายเพชรผู้เป็นสามีไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกของนางเลย ในแต่ละวันก็เอาแต่ทำงาน ไม่เคยรู้เลยว่าพี่สาวของตนนิสัยเป็นเช่นไร พอพูดให้ฟังเขาก็บอกแค่ว่า พี่สาวของเขาก็นิสัยอย่างนั้นแหละ อย่าได้ไปใส่ใจอะไรเลย เมื่อเป็นอย่างนั้น นางยี่หวาจึงเลิกพูดเรื่องนี้ไปพักหนึ่ง หลายวันผ่านไป นางยี่หวาได้ไปชวนนายเพชรถอนหญ้าที่ขึ้นรกอยู่ในนาข้าว ซึ่งกว่าจะเสร็จก็เริ่มค่ำมืดเสียแล้ว ดังนั้นในวันนั้น นางยี่หวาจึงไม่ทันได้เตรียมหุงหาอาหารเอาไว้ให้ตามหน้าที่ของตน ส่วนพ่อแม่ของสามีเมื่อเห็นว่าลูกสะใภ้กำลังเหนื่อยจากการทำงานทั้งวัน จึงได้บอกให้นางรีบไปอาบน้ำ แล้วให้พี่สาวคนโตกับพี่สาวคนรองไปทำกับข้าวแทน แต่พอทั้งสองขัดใจพร้อมทั้งให้เหตุผลว่าการหุงหาอาหารนั้นมันเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นลูกสะใภ้ คนเป็นพ่อก็พูดออกมาว่า
บ้านนี้ไม่มีหน้าที่อะไรที่เป็นของใครทั้งนั้น หากคนไหนไม่ว่าง คนอื่นที่อยู่เฉยทั้งวันก็ต้องทำ
ดังนั้นแล้วสองพี่น้องจึงต้องเข้าไปในห้องครัวเพื่อหุงหาอาหาร สีหน้าของทั้งสองนั้นบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่ากำลังโกรธเคืองผู้เป็นพ่อ ครั้นมาอยู่ในห้องครัวแล้ว พวกนางก็พากันบ่นว่านั่นนี่ไปเรื่อย จนลามไปถึงเรื่องของน้องสะใภ้ ในตอนนั้นเอง แม่ของพวกนางก็บังเอิญได้ยินในสิ่งที่พวกนางกำลังพูดถึงพ่อและน้องสะใภ้ของตน คนเป็นแม่จึงถอนหายใจแล้วก็เข้าไปพูดเตือนสติลูกสาวทั้งสอง ว่าไม่ควรจะพูดถึงผู้อื่นในทางที่ไม่ดีเช่นนั้น โดยเฉพาะกับคนในบ้าน ก็มันจริงนี่แม่ ถ้าหากว่าน้องสะใภ้ไม่ขี้เกียจและเข้ามาทำตั้งแต่ทีแรก พวกข้าก็คงไม่ต้องเข้ามาทำ เมื่อลูกสาวคนรองพูดออกมาอย่างนั้น มันก็ทำให้คนเป็นแม่ต้องส่ายหน้า ก่อนที่จะพูดกับลูกสาวด้วยสีหน้าอันจริงจังว่า สิ่งที่พ่อของเจ้าพูด มันก็ถูกแล้วไม่ใช่หรืออย่างไร วันนี้น้องชายและน้องสะใภ้ของเจ้า ออกไปทำงานตั้งแต่เช้า กว่าจะกลับก็ค่ำมืดแล้ว จะรอให้นางทำอะไรเช่นนี้ให้กับคนที่อยู่ว่างๆได้อย่างไร เห็นใจน้องบ้างสิ ครั้นพูดจบแล้วคนเป็นแม่ก็เดินออกไป แต่สิ่งที่ท่านได้พูดกับลูกสาวทั้งสองนั้น มันทำให้พวกนางรู้สึกไม่ชอบ ในตัวของน้องสะใภ้เข้าไปหนักกว่าเก่า พวกนางจึงหาทางกลั่นแกล้งนางยี่หวามากขึ้น ครั้นในเช้าวันต่อมา นางยี่หวาตื่นขึ้นมาเตรียมที่จะหุงข้าว และยิ่งวันนี้ต้องรีบ เพราะว่าต้องไปใส่บาตรให้ทันวันเกิดของนายเพชร แต่พอนางยี่หวาเข้ามาในครัวนางกลับพบว่าหม้อและจานชามทั้งหลายยังไม่ได้ล้าง ซึ่งเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าพี่สาวทั้งสองแกล้งไม่ล้าง เพื่อให้นางยี่หวาได้ทำงานหนัก และไม่ทันที่จะใส่บาตรพระ นางยี่หวาเองก็รู้ดี นางจึงรีบก่อไฟล้างหม้อและหุงข้าว ก่อนที่จะล้างจานชามที่เหลือ พี่สาวคนโตตื่นขึ้นมาและเห็นว่าน้องสะใภ้สามารถทำได้ทัน นางก็ยังจะหาเรื่องด่าว่าสายป่านนี้งานบ้านยังไม่ถึงไหน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งไม่ได้เรื่อง ครานั้นน้องสะใภ้ก็พูดออกมาลอยๆว่า ก็เมื่อคืนมีคนไม่ยอมล้างและเก็บไว้ ข้าก็เลยต้องมาเก็บกวาดตามหลังเยี่ยงนี้ สงสัยตั้งแต่เติบใหญ่มาไม่เคยทำงานบ้านเลยกระมัง ครั้นพูดจบแล้วนางก็หัวเราะออกมาเบาๆเหมือนกับว่าต้องการให้อีกฝ่ายรู้สึกอับอาย และมันก็คงจะเป็นเช่นนั้นจริงๆ พี่สาวคนโตที่เดิมทีไม่พอใจที่แผนการแกล้งของตนและน้องรองไม่ได้ผล อีกทั้งยังถูกน้องสะใภ้พูดจาเยาะเย้ย แม้ไม่ได้พูดตรงๆ แต่มันก็มากพอที่จะทำให้ตัวของนาง แสดงท่าทีของความเป็นนางยักษ์นางมารออกมาโดยการด่าทอน้องสะใภ้อย่างไม่เกรงใจ แถมยังทำลายข้าวของอีกต่างหาก ตัวของนางยี่หวานั้น นางหาได้ตั้งใจที่จะทำให้พี่สาวของสามีโกรธเคืองถึงเพียงนี้ไม่ แต่ว่าถึงอย่างนั้น แม้ว่านางจะพยายามอธิบายอย่างไร อีกฝ่ายก็ไม่ยอมฟัง และได้ออกปากไล่ให้นางออกไปจากบ้าน ซึ่งมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายเพชรกำลังเดินออกมาจากห้องเพื่อล้างหน้าล้างตา เมื่อได้ยินพี่สาวแท้ๆเอ่ยปากไล่ภรรยาเช่นนั้น เขาก็รีบตรงดิ่งเข้าไปหา พร้อมทั้งเอ่ยปากถามว่า
พี่หญิงใหญ่พี่มีปัญหาอะไรยายถึงขับไล่เมียของข้าเช่นนี้
ก็เมียของเจ้ามันว่าข้าไม่เคยทำงานบ้านงานเรือนนะสิ ข้าโมโหก็เลยเอ่ยปากไล่มัน พี่สาวคนโตหันไปตอบนายเพชรน้องชายคนเล็กของนางก่อนที่นายเพชรจะพานางยี่หวาเข้าห้องไปและได้เดินสวนกับพ่อและแม่ที่ออกมาดูว่าเสียงดังอะไรกันแล้วคนเป็นพ่อก็เดินมาพูดกับลูกสาวของตนโดยน้ำเสียงอันอ่อนนุ่มว่า
ลูกหลานบ้านเขามาอยู่บ้านเราในฐานะครอบครัวอีกคนหนึ่ง เราก็ต้องหัดฟังหัดใช้เหตุผลกับเขาบ้างสิ เอ็นดูเขาหน่อย แค่เขาไม่ได้อยู่ใกล้บ้านไม่ได้อยู่ใกล้พ่อแม่ของตนก็รู้สึกเคว้งคว้างพออยู่แล้ว เจ้ายังจะใจดำบีบให้เขามาอยากอยู่อีกหรือ
เมื่อสิ้นสุดคำพูดของคนเป็นพ่อลูกสาวก็เดินลงเรือนไปด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจ หลังจากนั้นสองสามีภรรยาก็หันมาพูดคุยกันว่าถ้าหากลูกสาวได้ไปเป็นลูกสะใภ้ของบ้านใดบ้านหนึ่งอาจจะทำให้นางทั้งสองได้เข้าใจน้องสะใภ้มากขึ้น แต่เรื่องนั้นคงจะเป็นไปได้ยากเพราะแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่มีชายใดอยากจะเข้ามาเกี่ยวดองเป็นครอบครัวกับนางทั้งสองคนเลย จะว่าพวกนางขี้เหร่ก็ไม่ใช่เพราะทั้งสองมีผิวพรรณที่สวยงามใครเห็นใครก็เป็นต้องเอ่ยชมกันทั้งนั้น ตัวของนางยี่หวาก็ขอให้นายเพชรไปปลูกบ้านอยู่กันสองคนเพราะตนนั้นรู้สึกแย่ทุกครั้งที่อยู่ใกล้ๆพี่สาวทั้งสองคนของนายเพชร ส่วนนายเพชรก็บอกให้นางยี่หวาผู้เป็นเมียอดทนเอาและนั่นก็เป็นเหตุให้ทั้งสองเกิดมีปากเสียงกันเป็นประจำ พี่ก็เอาแต่บอกให้ข้าอดทนอยู่นั่นแหละ ข้าทนจนไม่รู้ว่าจะทนอย่างไรแล้ว ข้าไม่เข้าใจว่าเหตุใดพี่สาวของท่านจึงได้อคติกับข้านักหนา เท่าที่ข้าก็ไม่เคยทำร้ายพวกนางเลยสักครั้ง นายเพชรก็ได้แต่เงียบแล้วก็ถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้เพราะตัวของเขาไม่สามารถหาคำตอบใดมามอบให้กับภรรยาของตนได้เพราะที่เคยพูดไปเมื่อหลายครั้งก่อนผู้เป็นภรรยาก็ไม่เชื่อ ในวันหนึ่งในขณะที่นางยี่หวากำลังเด็ดยอดตำลึงอยู่ในห้องครัวพี่สาวคนรองของสามีก็เดินเข้ามาบอกให้นางลงไปตักน้ำใส่โอ่งเตรียมเอาไว้ให้พ่อและแม่อาบในช่วงหัวค่ำนางยี่หวาก็ตอบไปว่านางได้ตักเอาไว้ตั้งแต่บ่ายแล้วแต่ว่านั่นกลับทำให้พี่สาวคนรองไม่พอใจและตะคอกใส่นางว่า ก็ข้าใช้ไปแล้วมันจะมีได้อย่างไรเล่า ถ้าเช่นนั้นพี่หญิงก็ตักคืนให้เต็มเถอะเพราะตอนนี้ข้ากำลังรีบเตรียมอาหารเย็นอยู่ เมื่อพี่เพชรกลับมาเหนื่อยๆเขาจะได้กิน คำตอบของนางยี่หวาทำให้พี่สาวของสามีขมวดคิ้วพร้อมทั้งด่าว่าน้องสะใภ้นั้นดื้อด้านและขี้เกียจ นางยี่หวาจึงจำเป็นต้องตอบไปว่า ตนจะไปตักให้หลังจากที่หุงข้าวปลาเสร็จแล้วแต่หากอีกฝ่ายรีบก็ขอให้ทำไปก่อนเลยและตัวของนางก็ไม่ได้ขี้เกียจด้วย ต่อมาในช่วงฤดูเกี่ยวข้าว นางยี่หวาก็ไปเกี่ยวข้าวกับพี่สาวของสามีทั้งสองคนโดยขณะนั้นก็มีชาวบ้านมากันหลายคนพี่สาวทั้งสองคนถือเอาจังหวะนี้พูดในสิ่งที่ทำให้น้องสะใภ้อับอายขายขี้หน้าทั้งๆที่มันไม่ใช่ความจริง ตอนแรกนั้นนางยี่หวาก็พยายามยิ้มแม้ในใจจะรู้สึกแย่มากแต่ว่าสองพี่น้องก็ยังคงไม่หยุดพูดแซะใส่นางชาวบ้านเหล่านั้นที่ไม่รู้อะไรก็ต่างพากันหัวเราะราวกับว่าเรื่องที่พี่สาวของนายเพชรพูดออกมาเป็นเรื่องตลก ทั้งที่คนที่ถูกพูดถึงนั้นแทบจะร้องไห้ออกมาอยู่แล้ว วันนั้นทั้งวันนางยี่หวาได้แต่เก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้พร้อมทั้งเกี่ยวข้าวไปด้วยภายในใจก็นึกภาวนาขอให้วันนี้ผ่านไปโดยเร็ว ครั้งนี้มันเกินกว่าที่นางยี่หวาจะรับไว้นางจึงหนีกลับบ้านของตนเองไป พอนางมาถึงพ่อแม่ของนางก็เอ่ยถามถึงสาเหตุที่นางหนีมา นางยี่หวาก็ร้องไห้พร้อมทั้งเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อแม่ของตนฟังพร้อมทั้งตัดพ้อออกมาว่า ข้าขอไม่กลับไปนะ ข้าไม่อยากทนอีกแล้ว ถึงข้าจะทำดีแค่ไหนแต่พวกนางก็ยังคงกระทำกับข้าเช่นนั้นอยู่ดี จนข้าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้ว ครั้นได้รู้ดังนั้นคนเป็นพ่อก็โกรธจัด และได้เอ่ยปากด่าออกมาด้วยใบหน้าที่ทะมึงทึงก่อนที่ท่านจะสั่งให้คนเตรียมรถม้าและได้เดินทางมาถึงที่บ้านของลูกเขยเพื่อไกล่เกลี่ยเรื่องของลูกสาว และตัวของพ่อเองก็ไม่ยอมให้ลูกสาวต้องมาเผชิญกับความใจร้ายของคนในบ้านนั้นอีกแล้ว เมื่อพ่อของนางยี่หวามาถึงพ่อแม่ของนายเพชรก็ออกมาต้อนรับด้วยสีหน้าอันยิ้มแย้มแต่พอเห็นว่าอีกฝ่ายทำท่าไม่พอใจทั้งสองจึงเอ่ยถาม ก่อนจะถูกถามกลับมาว่าพวกเขาปฏิบัติต่อลูกสะใภ้ของตนอย่างไรเหตุใดจึงทำให้นางหนีกลับบ้านพร้อมกับน้ำตาเช่นนั้น แล้วทำไมคนเป็นสามีไม่ยอมปกป้องภรรยาของตนเลย พ่อแม่ของนายเพชรก็พยายามอธิบายพร้อมทั้งพูดว่าจะไม่ยอมให้เรื่องอย่างนั้นเกิดขึ้นอีกแล้วแต่พอพ่อของนางยี่หวามองไปที่พี่สาวของลูกเขยเขาก็ได้พบว่าสองนางนั้นเป็นอย่างที่ลูกสาวเล่าจริงๆเพราะในขณะที่เขากำลังพูดอยู่นางทั้งสองก็หาได้สนใจไม่
ข้ารู้ว่าท่านรักลูกของข้า ซึ่งนางก็เทิดทูนพวกท่านมาก แต่กับลูกๆของพวกท่านไม่ได้น่าเคารพและน่าคบหาเลยสักคน
พี่สาวคนโตและพี่สาวคนรองได้หันมามองพ่อของนางยี่หวาก่อนจะตอบโต้ไปอย่างไร้สติสัมปชัญญะว่า น้องสะใภ้นั้นทำตัวไม่ดีใครพูดอะไรก็ไม่ฟังอะไรที่สั่งให้ทำก็เอาแต่โต้เถียงไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ ขณะนั้นพ่อของนางยี่หวาก็เถียงกลับไปว่า เขารู้จักลูกสาวของตนดีเขาเลี้ยงนางมาตั้งแต่เล็กๆเหตุใดจะไม่รู้ว่าลูกสาวของตนเป็นคนเช่นไร หลังจากนั้นพ่อของนางยี่หวาก็กลับไปพร้อมกับคำทิ้งท้ายที่ว่า ขอตัดขาดจากครอบครัวของนายเพชรในเมื่อแก้วตาดวงใจถูกทำร้ายจิตใจถึงเพียงนั้นคนเป็นพ่อก็ไม่อาจจะทนได้เหมือนกัน ซึ่งในขณะที่พูดออกมานั้นนายเพชรก็บังเอิญมาได้ยินพอดีเขาจึงเอ่ยถามพ่อตาว่าพูดเช่นนั้นหมายความว่าอย่างไรกัน
ข้าขอถามหน่อยเถอะ เจ้าเป็นผัวได้อย่างไรเหตุใดจึงไม่ยอมปกป้องเมียของตนบ้าง
นายเพชรก็ตอบไปว่าบางเรื่องก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นขออย่าได้เอามาใส่ใจและทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลย คำพูดของลูกเขยได้สร้างความผิดหวังให้กับคนเป็นพ่อตาเป็นอย่างมากก่อนที่จะสั่งห้ามไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับลูกสาวของเขาอีก นายเพชรพยายามร้องขอให้พ่อตาช่วยเปลี่ยนใจแต่เขากลับได้รับมาแค่เพียงท่าทีที่เฉยชาเท่านั้น ส่วนพ่อแม่ก็พยายามร้องขออีกแรงซึ่งอีกฝ่ายก็ได้แค่นิ่งเงียบก่อนที่จะกลับไปโดยไม่หันกลับมาอีกเลย วันเวลาผ่านไปยังไม่พ้นเดือนนายเพชรก็ผายผอมลงเพราะกินไม่ได้นอนไม่ค่อยจะหลับพี่สาวทั้งสองคนเห็นเช่นนั้นก็พูดกันว่า แค่เมียคนเดียวหาใหม่ก็ได้จะไปยากอะไร นายเพชรที่รู้สึกเป็นกังวลอยู่แล้ว พอได้ยินที่พี่สาวของตนพูดเช่นนั้นก็อดไม่ได้เขาจึงตอบกลับไปว่า
เป็นเพราะการกระทำที่เห็นแก่ตัวของพวกพี่ไม่ใช่หรืออย่างไรที่ทำให้ข้าต้องมาทุกข์ใจอยู่เช่นนี้
พี่สาวทั้งสองถึงกับชะงักไปชั่วครู่โดยปกติแล้วนายเพชรจะไม่เคยพูดอะไรอย่างนี้กับพวกตนเลยสักครั้งหากจะเรียกได้ว่ารักและเคารพพี่สาวมากก็ไม่ผิด นายเพชรนั้นแทบจะไม่มีจิตใจออกไปทำงานเลยบางวันที่คนเป็นพ่อไม่อยากให้ลูกชายของตนฟุ้งซ่านท่านก็จะชวนลูกชายออกไปหาทำอะไรนอกบ้าน ซึ่งในตอนนี้พี่สาวคนโตและพี่สาวคนรองก็เริ่มรู้สึกผิดที่กระทำเรื่องแย่ๆพวกนั้นออกไปทำให้น้องชายต้องมาตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ทั้งสองจึงเอ่ยปากขอโทษพร้อมทั้งสัญญาว่าจะไม่เข้าไปยุ่มย่ามกับเมียของน้องชายอีก ความเสียใจและรู้สึกผิดของนายเพชรนั้นแสดงออกมาให้พ่อและแม่ของเขาเห็นทุกวันจนพวกท่านไม่อาจจะทนเห็นลูกชายของตนต้องช้ำใจได้อีกแล้ว ซึ่งก็รู้ด้วยว่าลูกชายนั้นรักลูกสะใภ้คนนี้มากคนเป็นแม่จึงเข้าไปปลอบใจพร้อมทั้งให้คำแนะนำว่า
แม่ว่า ลูกกลับไปตามเมียของลูกกลับมาเถอะ อะไรที่นางไม่สบายใจก็ขอให้หลีกเลี่ยงเสีย
ตัวของนายเพชรเองก็รู้ดีว่าสาเหตุที่นางยี่หวาตัดสินใจตัดขาดจากตัวของเขาก็เป็นเพราะว่าพี่สาวทั้งสองของเขา ก่อนที่นายเพชรจะนึกถึงเรื่องที่นางยี่หวาเคยขอร้องให้เขาไปสร้างบ้านอยู่ด้วยกันสองคน นายเพชรตัดสินใจกลับไปง้อนางยี่หวาให้กลับมาและจะพาไปอยู่ที่อื่นไม่ให้นางยี่หวาตกรู้สึกแย่เหมือนตอนนั้นอีกแล้ว นางยี่หวาเองก็ลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะตกลงแล้วหลังจากนั้นทั้งสองก็อยู่กันมาอย่างมีความสุขโดยไม่มีพี่สาวของนายเพชรมาทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจอีก แต่ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันกับพวกนางอีกนางยี่หวาก็ให้อภัยในความผิดพลาดของพวกนางทั้งสองไม่ได้มีใจผูกเจ็บแต่อย่างใดเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกันกับเราในฐานะสมาชิกในครอบครัวแล้วสมควรปฏิบัติตัวต่อเขาให้ดี ส่วนคนที่เป็นสามีหรือภรรยาก็ควรจะดูแลและปกป้องซึ่งกันและกัน เข้าใจกันเพื่อให้อีกฝ่ายได้รู้สึกว่า ตนโชคดีที่ได้มีเขาหรือนางมาร่วมชีวิต